ข่าวด่วน อินเดียจำกัดการส่งออกน้ำตาล เป็นผลดีกับราคาน้ำตาลตลาดโลกพุ่งสูง พี่น้องชาวไร่อ้อยมีเฮ ราคาอ้อยในปี 2565/66 สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ เรามาติดตามข่าวสารน้ำตาลและอ้อยกันต่อเลยนะครับ ทางประเทศอินเดียนะครับได้จำกัดการส่งออกน้ำตาล ซึ่งเป็นผลดีนะครับกับราคาน้ำตาลตลาดโลกที่พุ่งสูงขึ้นในขณะนี้สำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับมีเฮอย่างแน่นอน ราคาอ้อยในปี 2565/66 นะครับคาดการณ์ว่านะครับราคาจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ สำหรับราคาสัญญาน้ำตาลนะครับที่มีการซื้อขายในตลาดลอนดอนพุ่งขึ้นถึง 1% นะครับขณะที่ราคาสัญญาน้ำตาลที่มีการซื้อขายในตลาดสหรัฐดีดขึ้น 0.2% ซึ่งสวนทางนะครับกับราคาสัญญาสินค้าโภคภัณฑ์ประเภทอื่นๆนะครับที่ปรับตัวลดลง ในส่วนของทางราคาหุ้นของบริษัทผู้ผลิตน้ำตาลของทางอินเดียนะครับต่างทรุดตัวลงในวันนี้นะครับราคาตลาดหุ้นได้ดิ่งตัวลงที่ 14% และราคาหุ้นของทางอินเดียนะครับทรุดตัวลงถึง 10% เลยทีเดียวครับ ทางประเทศอินเดียนะครับได้เตรียมตัวในเรื่องของการจำกัดการส่งออกน้ำตาลซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 6 ปีนะครับเพื่อสกัดในเรื่องของการพุ่งขึ้นของราคาภายในประเทศนั่นเองครับ ทางรัฐบาลอินเดียนะครับได้จำกัดในเรื่องของการส่งออกน้ำตาลที่ระดับ 10 ล้านตันในฤดูกาลนี้จากเดิมนะครับที่มีแผนการจำกัดในเรื่องของการส่งออกที่ระดับ 8 ล้านตัน โดยทางรัฐบาลอินเดียนะครับจะทำการประกาศอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันนี้นะครับและมีการคาดการณ์ว่าหลังจากที่จำกัดในเรื่องของการส่งออกน้ำตาลนะครับที่ระดับ 10 ล้านตันในฤดูกาลนี้จะทำให้ทางประเทศอินเดียนะครับมีสต็อกน้ำตาลราว 6 ล้านตัน ซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นนะครับในฤดูการผลิตปี 2565/66 โดยจะเพียงพอสำหรับความต้องการการบริโภคในช่วงเทศกาลในไตรมาสที่ 4/65 นั่นเองครับ ทางประเทศอินเดียนะครับเป็นประเทศที่ผลิตน้ำตาลมากที่สุดในโลกและส่งออกสูงเป็นอันดับที่ 2 รองจากประเทศบราซิลนั่นเองครับก่อนหน้านี้นะครับทางประเทศอินเดียมีแผนที่จะจำกัดในเรื่องของการส่งออกน้ำตาลเพื่อแก้ไขปัญหาราคาน้ำตาลแพงในประเทศนะครับและสร้างความมั่นใจว่าจะมีปริมาณน้ำตาลเพียงพอสำหรับการบริโภคภายในประเทศนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ